ครับผมอยู่กับเรานะครับ
สวัสดีครั
ช่องพลายทองเงินนะครับผม
บ ครับสวัสดีครับไหว้พระเถิดพี่
ครับขอบคุณครับผม
สบายดีหรือเปล่าครับพี่
สบายดีครับช่วงนี้ครับผม
เอ๊ทุกวันนี้ได้ยินข่าวว่ามี FC ใจดี
ครับ
ให้อาหารช้างใช่หรือเปล่าครับพี่
ใช่ครับผมครับ
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ FC นะครับที่ท่านได้ ให้อาหารช้างของเรานะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
คือพี่เลนของเราครับเมื่อวันที่FC ได้ให้อาหารช้างก็ได้ไปให้พวกเราด้วยนะครับก็เราก็ขอบคุณมา ทางนี้ก็แล้วกันครับในช่องพลายทองเงินนะครับ
แล้วก็แบ่งปันกันกินนะครับผม
ครับ
ครับ
ก็ถือว่า เราท่านได้ทำบุญกับเรานะครับฮะ
ปันเมืองทำอะไรครับนั่นน่ะ
ขวัญเมืองของเราจะคึกหรือเปล่านะครับคึกหรือเปล่าครับ
นายไกลเรา ลองไกลเราให้ดู
โอ้โห ขวัญเมืองของเราเจอ แม่วันจันทร์นะครับ มาเจอสาวๆทางไอ้บ้าน20หลังนะครับก็เป็นจะคึกคักเป็นเรื่องธรรมดานะครับกับหนุ่มรูปหล่อ ยังโสดนะครับยังโสดยังซิงนะครับ นี่ก็เป็นน้องบารมีนะครับนี่ขี้เล่นแต่ไม่เล่นขี้นะครับกับพี่เลนดูครับกำลังเล่นอะไรกันอยู่นะครับ
เจ้าหมูบอกครับ
ติ๊กตอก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 
หอมแก้มครับ หอมแก้มครับ
บารมีจะทำอะไรเอ่ยทำอะไรเอ่ย
หอมแก้มครับ หอมแก้มครับ
โอ้
หอมแก้มครับ
ไม่หอมนะครับ
ก็จะเหม็นครับ
สงสัยพี่เลนไม่ได้ล้างหน้าหรือเปล่าครับตอนเช้านี่ครับ
ยังไม่ได้อาบครับผม
นี่แหละ <laughs> บารมีว่าจะหอมแก้มพอแล้วได้กลิ่นไหนไม่เอาแล้วแซมเอ้ยทำอะไรลูก
คันครับคัน
แซม นี่นะครับเป็นวันรวมญาตินะครับวันนี้รวมญาติทั้งช้างทั้งคนนะครับวันนี้ ช้างของเราก็จะว่างงานนะครับทุกเชือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาเล็กงาใหญ่งาน้อยนะครับก็จะว่างทุกเชือกนะครับช่วงนี้ สนใจนะครับช้างแห่งานนะครับพิธีมงคลต่างๆก็ติดต่อได้นะครับแต่ ปีหน้าเราจะไปแห่ให้นะครับติดต่อไว้ปีนี้ปีหน้าเราไปแห่ให้แน่นอนครับ ช่วงนี้โควิดมาแรงนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ ทุกวันนี้ทำใจนะครับทุกวัน นี่ก็จะเป็นในช่อง Family สีทับไทยนะครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสายหลอนไว้บ้างนะครับเป็นบางช่วงนะครับ ไหนพ่อใหญ่ทองเงินของเราอยู่ฝั่งไหนครับโอ้ฝั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับพ่อใหญ่ทองเงินนะครับ
กับรถ FC ครับ
ที่เห็นอยู่นั่นครับอยู่ในที่พักช้างนั่นก็จะเป็น สับปะรดนะครับที่ FC ท่านได้ ให้เป็นอาหารช้างนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่คือเป็นรถ พ่อใหญ่หัวใจศิลป์นะครับ รับแห่งานพิธีมงคลต่างๆ ทั่วราชอาณาจักรนะครับพลายสีทับไทยนะครับช้างพ่อใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่เลนของเรานะครับของพี่เลนก็มีนะครับ
ครูบอกนะตังนะ นะครับ
ขอเบอร์ด้วยนะครับพี่เลนนะครับช้างแห่งานนะครับ
089ครับ5784734นะครับผมโทรมาได้นะครับ
โอ้ ครับยินดีให้การบริการนะครับอย่างตามที่สโลแกน
ครับ โทรได้ตอนนี้4 ชั่วโมงครับแต่ตอนนี้
ของทีมงานนะครับ
โทรรับได้ครับแต่ว่ารับงานยังไม่ได้นะครับผม
โทร รับงานได้ครับแต่ไปให้ไม่ได้นะครับ
ครับผมใช่ครับผม
ครับเนี่ยครับเป็นช้างของเรานะครับแต่ละเชือกดูความหล่อความเท่นะครับ
ดูครับดูครับตอนนี้ครับ
บารมีน้อยก็ จะขี้เล่นนะครับแต่ไม่เล่นขี้นะครับ กับพี่เลนของเราวันนี้ก็ มีโอกาสนะครับได้มาเล่นด้วยนะครับ
วางเวลาบ่
โอ้บางเวลาก็เล่นขี้นะครับใหญ่กับ ช้างพ่อใหญ่ศรีทับไทยบอกนะครับกับเจ้าของช้างเองนะครับ เนี่ยครับเป็นบรรยากาศรวมๆนะครับก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ
โอ้ดูวันจันทร์คันนะครับดูหลัง
คันก็ต้องเกาสิใช่ไหมครับ
เข้าหลังครับกันหลัง
นี่แหละครับคือความสามัคคีความร่วมใจของทีมงานของเรานะครับ
กันหลังครับ
การบริการก็เป็นของเรานะครับความประทับใจเป็นของเจ้าภาพนะครับ ตามสโลแกน วันนี้เราจะมีการทำก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับทำก๋วยเตี๋ยวกินในช่วงเวลาตอนเที่ยงนะครับวันนี้นะครับ แม่บ้านของเราก็มารวมตัวกันนะครับ ทั้งลูกทั้งหลานเยอะแยะเลยครับนี่ ดูครับแต่ละคน นี่ มีทั้งสาวมีทั้งเกย์นะครับมีทั้งเด็ก เราก็เริ่มตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ ได้กินแน่นอนครับก๋วยเตี๋ยว นี่เป็นบรรยากาศของบ้าน20หลังนะครับบ้านพ่อใหญ่ศรีทับไทย กับบ้านพ่อใหญ่ทองเงินนะครับวันนี้เราได้ มาแวะมาเยี่ยมมาชมนะครับ ส่วนพี่เลนของเรานะครับก็ จะเดินไปเดินมาเช็คดูช้างหรือเปล่าครับจะต้องการช้างแห่งงานหรือเปล่าพี่
ครับ
<laughs>
ฮะ ไหน ครับ
ดูช้างแห่งานครับไม่เคยเห็นนะครับช้างโล นานๆเราจะได้มาพบปะสังสรรค์กันนะครับทั้งช้างทั้งคนก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับหลังจากในช่วงว่างๆเราก็จะได้แวะมาหาซึ่งกันและกันนะครับได้เยี่ยมบ้านนั้นบ้านนี้ได้ออนทัวร์นะครับ ช้างของเราก็จะได้เดินออกกำลังกายด้วยนะครับ นี่แหละครับพี่เลน
เดี๋ยวจะวางย่าง 5 กินก่อน5 กินก่อนนะครับ
ตอนนี้พี่เลนก็กำลังจะไปเอาสับปะรดมาให้ช้างทุกเชือกกินนะครับ วันนี้เราบุกมาถึงบ้านพ่อใหญ่ศรีทับไทยเลยนะครับ วันนี้นะครับ โอ้ หรือใครนะครับช่วงนี้นะครับ
ฟันมือฟันมือ
<coughs> อยากมาเที่ยวก็แวะมานะครับ
ฟันมือครับหน่อยแล้ว ใครชี้หน่อยเยอะได้หน่อยครับ เยอะก่อน โอ้ครับแกสั้นรอครับลงเลยครับลงได้กินครับ
เป็นเรื่องธรรมดาครับ เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่นะครับสำหรับช้างนะครับ
ลอยมาลอยไหม
นี่ บารมีน้อยเจ้ายักษ์น้อยของ เป็นพระเอกของ บ้าน20หลังเลยก็ได้เนอะพี่น้องเนอะ
ราบ
ช่วงนี้ก็ไม่มีแขกไม่มีคนมาเที่ยวเลยนะครับรู้สึกว่าอ้างว้างเววานะครับ อะไรก็ดูเงียบไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
รถวิ่งยังไม่มีเลยครับ
รถวิ่งก็จะมีที่รถควานช้างนี่แหละครับที่วิ่งไปวิ่งมานะครับ
โอ้คุณทางขัดคำเสียรถมาเลยครับ
นี่ นั่นก็จะเป็นแม่หมีของเรานะครับแม่ของพลายแซมสันนะครับนี่วันนี้ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ลูกได้มา เยี่ยมหรือมาเล่นด้วยนะครับเพราะว่าหลายปีนะครับ10 กว่าปีนะครับหลังจากได้จากกันไปนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างอยู่แล้วนะครับเพราะว่า <coughs> ตอนนี้ก็ได้มาเจอกัน
วันนี้คุณจะถึงป่าหญ้าไหมครับวันนี้
ก็จะไปเดี๋ยวนี้แหละครับนี่ก็ รอเวลาและโอกาสนะครับไม่รู้มันกี่โมงแล้วนะครับนี่จะถึงป่าหญ้าหรือเปล่าจะถึงบ้านเลยใช่ไหมครับนี่ก็ไม่แน่นะครับ
ครับ ถึงไหม7 โมงกว่าแล้วใช่ไหม
โอ้11 โมงกว่าแล้วน่าจะกลับถึงบ้านเลยนะครับ
นู่นไปฟังหิวหญ้านะครับถึงตัน
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูพ่อใหญ่กันบ้างนะครับอยู่ดู ไปดูพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ประท้วงแล้วนะครับตอนนี้พ่อใหญ่ประท้วงสงสัยจะน้อยใจ
เห็นเสียงน้อยนะครับ
พี่เลนนะครับพี่เลนไม่ได้โยนให้พ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่น้อยใจประท้วงนะครับเดี๋ยวเราตามกันไปดูนะครับ นั่นครับกงเลงกงเลงกงเลงกันเป็นเสียงไงของพ่อใหญ่เล่นโซ่นะครับ นี่นั่นน่ะ ได้ยินกันไหมครับ
ผมก็จะเป็นเงินเซลล์ครับน้ำอยู่นะครับ
อ๋อฝั่งนู้นจะเป็นพ่อพลายหนุ่มสีนะครับหลังจากได้มา หาลูกนะครับหรือว่ามาหาครอบครัวนะครับ นี่ครับโคใหญ่ทองเงินนะครับช้างสีแปลกนะครับ
นี่นะครับได้เลยครับ
ช้างสีประหลาด
ครับก่อนเร็วครับก่อน เดี๋ยวหน่อยครับ ครับก่อนเร็ว ครับก่อน
ทักทายหน่อยครับทักทาย FC หน่อย
ผมนึกว่าจะได้หัดควานใหม่ครับผม
ครับ ต้องเอาควานไปฝึกใหม่ก่อนนะครับ
เลยว่าโอเคอยู่ครับถ้างั้นไปหัดควานใหม่แน่นอนนะครับผม
ครับควานใหม่นะครับควานพิชิต ทองเงินนะครับ พอหายจากอาการตกมันก็ต่อด้วยโควิดนะครับ
ครับผม
เป็นอะไรที่เลิศมากเลยนะครับ
ครับ perfect มาก
หลังจากปลูกต้นกล้วยตั้งนาน
ครับ
<laughs> ดำจิ๊กนะครับ
แต่เจ๊งมาประมาณเดือนกว่าก็มาเจอโควิดอีกครับผม
เป็น <laughs> ก็ถือว่าสุดยอดมันยอดมากเลยนะครับ
คนออกเลยครับผม
ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับช่องพลายทองเงินนะครับของพี่เลนเรานะครับ
ครับวันนี้
พี่เลนฝากช่องด้วยครับ
ขอขอบคุณนะครับคุณเล็กนะครับ ที่มาเป็นโฆษกให้เราวันนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผม
ยินดีครับยินดีครับ
แต่ขอขอบคุณไปยัง FC ทุกท่านนะครับผมที่ช่วยกดติดตามครับ กดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe กดกริ่งให้ช่องพลายทองเงินนะครับผม สำหรับนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ